สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไก่ขันบ้านทุ่งจะพาทุกๆคนมานั่งรถไฟเลาะเขื่อนลำตะคองนะคะพี่น้อง ช่วงนี้รถไฟออกจากอำเภอปากช่องนะคะเฮาก็สิไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งเองนะสิพาชมวิวริมเขื่อนลำตะคองนะคะพี่น้อง เป็นวิวที่หลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เฮาก็สิไปเห็นนำกันนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิไปได้พาชมเนาะค่ะ แล้วก็สิมีบางช่วงบางจุดบางตอนที่อยู่ อยู่ในช่วงของเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นมีการเฮ็ดทางไฟฟ้า โอ้ ทางรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก มีการเฮ็ดทางรถไฟเสริมขึ้นมาอีกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่แน่ใจว่าเป็นการเฮ็ดทางรถไฟฟ้าสำรองไว้หรือเปล่า เป็นการปูทางสำรองตรงนั้นไว้หรือเปล่า อันนี้บ่แน่ใจเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือเลาะเขื่อนลำตะคองแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ที่แนมเห็นไกลๆเป็นสีขาวนั่นนะ ก็คือเป็นลำตะคองเด้อค่ะพี่น้องนั่นเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เป็นวิวบรรยากาศตอน ตอน สิบเอ็ดโมงเด้อค่ะพี่น้อง ที่ไก่ขันบ้านทุ่งพามาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมันได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่หลายๆคนยังบ่ได้เห็นมุมนี้นะคะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง สิได้เห็นเนาะค่ะ นั่นน่ะ เป็นลำตะคองนะคะ ซึ่งทางมอเตอร์เวย์สายใหม่เนาะค่ะพี่น้อง กับเส้นทางรถไฟนี่ก็อยู่แค่คนละฟากเขื่อนแค่นั้นเองนะพี่น้อง เฮานั่งรถไฟนี่เฮาก็สิแนมเห็นไอ้เส้นมอเตอร์เวย์สายใหม่นะคะ เดี๋ยวไปฮอดอีกจุดหนึ่งน่ะสิแนมเห็นชัดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่นว่าผู้ใดมาแล้วก็นั่งเบิ่ง นั่งอยู่ในรถไฟน่ะจุดนี้ก็แนมเห็นนะคะพี่น้อง แต่เวลาถ่ายคลิปน่ะ มันแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกสักพักหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเห็นชัดแรง เพราะฉะนั้นระหว่างทางรถยนต์กับทางรถไฟมัน มันแค่คนละฟาก คนละฟากเขื่อนแค่นั้นเองนะคะพี่น้อง เฮาหั้นแนมเห็นกันอยู่เนาะ นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอนที่รถไฟเพิ่นไอ้ทางรถไฟเพิ่นโค้งจักหน่อยเนาะเพิ่นก็สิแนมเห็นหัวรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาเบิ่งหางรถไฟเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ เป็นวิวที่สวยก็บรรยากาศที่ดีอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะพี่น้อง สำหรับผู้ใดชอบการเดินทางด้วยรถไฟนะคะพี่น้อง ก็สิเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะ สิได้วิวอีกวิวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็มักเนาะค่ะพี่น้อง ชอบเดินทางด้วยทางรถไฟนะคะ เพราะว่ามันเห็นวิวแบบกว้างขวางสุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงรถไฟตีโค้งนะคะ สวยไม่เบานะคะ ให้เบิ่งข้างหลังอีกทีนึงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เป็นรถไฟธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองบ่ได้นั่งรถไฟนอนบ่ได้อันนี้เนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งมารถธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นรถเร็วสายอุบลกรุงเทพนะคะพี่น้อง แต่ว่าคันนี้นะเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ขึ้นจากปากช่องเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เลยปากช่องไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มันสิมีแบบว่า เพิ่นน่ะเกตหน้าดินไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยเลยเลยไอ้สถานีนี้ไปจักหน่อยก็สิมีการเกตหน้าดิน เตรียมแผนไว้สำหรับการทำทางรถไฟฟ้าไทยลาวจีนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นมีการเฮ็ดไปเป็นระยะระยะเด้อค่ะพี่น้อง ไปเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ เนี่ยช่วงนี้เพิ่นก็วางแผนไว้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เพิ่นเริ่มเริ่มเคลียร์พื้นที่น่ะเนาะค่ะ เว้าง่ายๆเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปลงสีคิ้วเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาสิลงสีคิ้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะเฮามาเบิ่งวิวข้างๆลำตะคองก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่แนมเห็นอยู่ไกลๆเด้อค่ะพี่น้องเป็นเขายายเที่ยงนะคะ เป็นแบบที่เก็บน้ำข้างบนนะคะพี่น้อง ที่มีกังหันลมนี่เนาะ ถ้าสังเกตเบิ่งสิเห็นกังหันลมเด้อค่ะพี่น้อง นั่นน่ะเขาเรียกว่าเขายายเที่ยงนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นไก่ขันบ้านทุ่งก็พาขึ้นไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่บนเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดูค่ะ งามไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง สวยงามมากเลยนะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ลองนั่งรถไฟชมริมเขื่อนลำตะคองเด้อค่ะ ก็มาได้เด้อค่ะพี่น้อง ลองมาเที่ยวลองมาสัมผัสกับบรรยากาศอย่างนี้ดูนะคะ มันสิให้ความสดชื่นกับเรามากเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ถ้าแนม ถ้าแนมดีๆเด้อค่ะพี่น้อง สิเห็นเส้นมอเตอร์เวย์สายใหม่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง ที่อยู่ฝั่งนั้นน่ะเนาะค่ะ นั่นเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งพยายามซูมให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ไกลแรงเนาะ มันก็เลยแนมบ่เห็น แต่ว่าถ้าผู้ใดมานั่งรถไฟเนี่ยสิแนมเห็นชัดมากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักค่ะ อีกสักพักมันสิมีจุดหม้องใกล้ๆกันที่สุดอะมันสิแนมเห็นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งจุดนั้นก็ได้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะ ชมวิวรอบเขื่อนไปก่อนเนาะค่ะนี่เนาะ นานๆเนาะพี่น้อง สิเห็นเส้นขาวๆอยู่นั่นเนาะค่ะนะ นั่นเป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่เด้อค่ะ เลาะเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะพี่น้อง แต่เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกจุดหนึ่งเนาะสิเห็นชัดกว่านี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะนั่งรถไฟบ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่น้อง มีของกินขายอยู่บนรถไฟตลอดเด้อค่ะพี่น้อง อยากกินหยังเลือกซื้อได้ตามใจชอบเด้อค่ะ ไม่ต้องห่วงกลัวอดนะคะ มีขายตลอดเวลาเด้อค่ะพี่น้อง โน่นเด้อค่ะพี่น้อง อยู่กันคนละฟากกันพุ่นเนาะค่ะ สิเป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นระหว่างทางรถไฟกับทางรถยนต์เราไม่ไกลกันนะคะ เรามองเห็นกันอยู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะคะสิเห็นชัดกว่านี้เนาะ นั่นนะสังเกตเห็นเนาะค่ะพี่น้อง เส้นสีขาวๆนะคะ เป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ค่ะช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้องจากช่วงนี้เป็นต้นไปนะ สิเห็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ชัด ชัดมากนะคะพี่น้องนี่เนาะ ค่อยๆสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพยายามซูมให้เบิ่งทีละจุดทีละจุดเนาะ นี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่ไก่ขันบ้านทุ่งเองได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ น่าจะมีการวางแผนทำทางรถไฟฟ้านะคะนี่ก็สิมีการปูทางปูหยังไว้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับเลาะเขื่อนลำตะคองเนาะ เฮามาเบิ่งฝั่งนี้ต่อเนาะค่ะพี่น้องวิวสวยๆอยู่ฝั่งนี้นะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็สิมีการบางจุดบางหม้องเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีการเคลียร์พื้นที่เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะมีการวางแผนทำทางรถไฟฟ้าสายไทยลาวจีนนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บางจุดบางหม่องเนาะค่ะ เพิ่น เพิ่นเคลียร์พื้นที่ไว้ท่าแล้วคือกันเนาะค่ะพี่น้อง
นี่ไงว่างๆเยอะแยะเนี่ย ป้าป้าไม่เมื่อยเหรอป้ายืนตั้งนานแล้ว ขายทองพอจะไปซื้อทองสักสลึงไม่ได้เลยขายของ ขายทุกทีได้วันกำไรวันละห้าพัน สลึงเจ็ดต้องมี
ถึงสถานีคลองไผ่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง พอถึงสถานีคลองไผ่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวทุกๆคนน่ะสิเห็นเส้นมอเตอร์เวย์สายใหม่เนาะค่ะ พาดผ่านทางรถไฟนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิเห็นเนาะค่ะ นี่นี่นี่เนาะค่ะพี่น้อง นั่นน่ะเป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่นะคะ สิพาดผ่านทางรถไฟอยู่ช่วงคลองไผ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ จะแยกมิตรภาพตรงนี้นะคะ ตรงคลองไผ่เนี่ย มิตรภาพก็จะไปอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็มอเตอร์เวย์จะมาเส้นนี้ค่ะ เฮามาเบิ่งฝั่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงคลองไผ่ขึ้นมาเนาะค่ะเนี่ย เพิ่นก็มีการเคลียร์หน้าดินนะคะพี่น้อง บางช่วงเนาะค่ะ เพิ่นเคลียร์หน้าดินไว้ท่าแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับทางรถไฟไทยลาวจีนเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้เลยคลองไผ่ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะถึงสีคิ้วนะคะ เพิ่นก็สิมีการเคลียร์พื้นที่ไว้จั่งซี้ ไปเป็นระยะระยะเนาะค่ะ นี่เนาะพี่น้อง ตลอดระยะแนวทางนะคะ เพิ่นก็สิมีการเคลียร์หน้าดินไปจั่งซี้ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่าถนนสิบรรจบกันทุกหม้องนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโครงการระยะยาวเนาะ บางซื่อแล้วก็โคราช แล้วก็หนองคาย แล้วก็ลาว แล้วก็จีนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการพัฒนาก็บ่มีการสิ้นสุดเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยระยะทางของรถไฟที่เพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้มันจอดกันทุกสายนั่นล่ะ บางช่วงบางหม้องเพิ่นยัง เพิ่นยังเกรดหน้าดินบ่ได้ เพิ่นก็สิบ่เกรดเนาะ แต่ว่าบางช่วงบางหม้องที่เพิ่นเคลียร์พื้นที่เกรดหน้าดินไว้ท่าจั่งซี้แล้วก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เป็นระยะระยะมาเนาะ สำหรับทางรถไฟฟ้าไทยลาวจีนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งสิพานั่งรถไฟชมฮอดเมืองลาวเมืองจีนเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปพร้อมกันเนาะ ถึงเวลานั้นทุกๆคนก็อยากไปกับไก่ขัน เดี๋ยวไก่ขันก็สิไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เราสิไปนำกัน ผู้ใดอยากไปก็เดี๋ยวเรานัดกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การเที่ยวทางรถไฟให้ความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ บ่ บ่ทันลองสัมผัสเบิ่งสำหรับทางรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็แนะนำให้ลองสัมผัสเบิ่งเด้อค่ะ มันฟินมากเลยนะสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองอาจจะชอบก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็เว้าออกจากความรู้สึกของเจ้าของเนาะค่ะว่าทางรถไฟน่ะมัน in love กว่าทางรถยนต์ค่ะสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง แนมเบิ่งข้างทางเนาะเพิ่นก็สิมีการวางหน้าไอ้เคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าดิน จากคลองไผ่จนไปฮอด ฮอด ฮอดสีคิ้วเลยเด้อค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไว้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ทุกการติดตามนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะก็ให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองเนาะค่ะพี่น้องช่วงโควิดก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยจากโควิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เราอยู่รอดไปด้วยกันนะคะ เราจะไปเที่ยวเมืองจีนด้วยกันนะคะ ถ้ารถไฟสายนี้แล้วเมื่อใดเฮาสิไปพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นมีการปรับหน้าดินเป็นระยะระยะเลยเด้อค่ะพี่น้อง จนฮอดสีคิ้วเลยเด้อค่ะนี่นะ
แต่ไหวต้องให้เอาไม่ไหวต้องให้เอาบ้างนะ แบบว่าเป็นส่วนตัวจริงๆนี่ไงนี่นี่นั่งอยู่เนี่ย
ถึงสีคิ้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิพาลงสถานีสีคิ้วเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ท่านลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและตามลำดับครับโปรดทราบความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารนะครับของนายใช้บริเวณชานบันไดและข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารประท่านอาจได้รับอันตรายได้ขอบคุณครับ
แป๊บซี่น้ำเย็นรอบเดียวจ้า น้ำนะจ๊ะสิบบาท